ครัวนี้มีความอร่อยมาชมกันบ่อยๆที่ช่องอร่อยกับตาปุ๊ พบกันอีกครั้งในมื้ออาหาร มาดูกันเลยครับวันนี้ เอาเริ่มต้นก็เอาข้าวเหนียวมาตำแล้วล่ะครับ อย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นการทำข้าวเบือนะครับตำจนป่นละเอียดเลยแล้วเดี๋ยวก็ไว้แช่น้ำไว้ให้มันละลาย ครับตอนนี้ผมก็จะตำเครื่องพริกแกงนะครับมีพริกข่าตะไคร้ กระเทียมหอมแดง แล้วก็มีเครื่องปรุงอีก2อย่างนะครับกะปิกับ ตัวเกลือป่น แกเริ่มตำพริกแกงแล้วล่ะครับ ใส่ตามลำดับไปเลยนะครับเอาจากที่ตำยากก่อนเลยแข็งๆตัวข่ากับตะไคร้นั่นแหละครับ นะ ทยอยตำไปเรื่อยๆนะครับเรียงลำดับไล่ไป ตำให้แตกหยาบๆนะครับถึงกับละเอียดเลย นั่นแหละครับใส่ลำดับสุดท้ายแล้วครับหอมแดงกับกระเทียม เมื่อกี้ตำมือซ้ายไม่ใช่เหรอถนัดขวาด้วยเหรอครับ อ๋อไม่ใช่ครับ เมื่อยครับ <laughs> โอ้แกเมื่อยนี่เอง โอ้แกถ้าเป็นนักกีฬานี่ก็ถือว่าเก่งนะครับเนี่ยแก ใช้ได้สองมือเลยครับ ซ้ายและขวา นี่แหละครับตัวพริกแกงที่โขลก หยาบๆไว้นะครับเอามาคั่วหรือผัดกับ ในกระหม้อนี้เลยครับไม่ต้องใส่น้ำมันเลยครับแล้วก็ตามด้วยตัวเนื้อหมูครับ3ชั้นกับสันคอ ครับใส่น้ำใบย่านางลงไปเนี่ยแหละครับอันนี้แหละครับที่บอกไว้ ตัวข้าวเหนียวที่โขลกละเอียด เอาแช่ละลายน้ำไว้ก่อนนะครับ น้ำเริ่มร้อนก็ใส่หน่อไม้ลงไป มาแล้วครับกลิ่น ของน้ำใบย่านางนี่แหละครับ เมนูวันนี้เป็นเมนูสายอีสานแท้ๆเลยครับ ทั้งฟักทองแล้วก็ตามด้วยบวบนะครับอันนี้ไม่ใช่บวบเหลี่ยมนะครับ ท่านที่ชมแล้วนะครับเขียนคอมเมนต์เข้าไปพูดคุยทักทายหรือจะแนะนำเมนูใหม่ๆได้เลยนะครับทางช่องเป็นดีเป็นอย่างยิ่ง กลิ่นหอมเรื่อยๆแล้วล่ะครับมาใส่ผงปรุงรส ไปเล็กน้อยนะครับ1ช้อนชาแล้วก็ตามด้วยน้ำปลาร้าเลยครับเมนูอีสานต้องใส่น้ำปลาร้า ไปครึ่งถ้วยเล็กละครับ ครับอันนี้ผมก็จะตั้งให้เดือดไปนะครับแล้วเดี๋ยวค่อย ตัวใส่ตัวน้ำ ข้าวเบื่อที่เราละลายไว้นั่นแหละครับ แกชิม รสนะครับก่อนที่จะปรุงด้วยเพราะว่ามันมีความเค็มบางส่วนที่โขลกในพริกแกงหรือ นี่แหละครับใส่ ตัวน้ำข้าวเบื่อนะครับตัวข้าวที่ตำละเอียดละลายน้ำไว้นี่แหละครับ ความข้นก็ตามชอบเลยนะครับท่านจะชอบข้นก็ใส่ให้เยอะหน่อย แกตักดูเลยครับน้ำมันข้นหรือยังไม่พอก็เติมน้ำข้าวเบื่อลงไปอีก ถัดมาแล้วล่ะครับใส่เห็ดฟางลงไป สุดท้ายนี่แหละครับผักใบอ่อน ใบแมงลัก หรือทางอีสานก็เรียกผักอีตู นี่แหละครับ ได้ที่แล้วเดี๋ยวก็ต้องเตรียมตักเสิร์ฟ แล้วเช่นเคยนะครับหน้าที่ผม รอรับทานเลยครับ นี่แหละครับ แกงหน่อไม้น้ำใบย่านางใส่หมูสามชั้นนะครับผสมกับสันคอหมู แล้วอย่าลืมนะครับเชิญชวนทุกท่านร่วมสนับสนุนการกดติดตามเพื่อไปสู่ Subscribe ที่ 5,000 แล้วกดกระดิ่งแบบทั้งหมดเลยนะครับจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน สำหรับวันต้องลาแล้วล่ะครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ